สวัสดีค่ะ นางสาวเซตาหวังโซค่ะ จากกลุ่มบ้านครูน้ำรอบนะคะ ต้องขอขอบคุณวิทยาลัยชุมชนสงขลานะคะ ที่ให้โอกาสพัฒนาความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของในชุมชนนะคะ เพราะว่าเราได้มาทางวิทยาลัยชุมชนสงขลาได้มาสร้างความรู้ให้กับกลุ่มในการทำสบู่จากลูกสครับลูกตาลโตนด เพราะว่าเมื่อก่อนชาวบ้านไม่ได้รู้ว่า ลูกตาลโตนดเรามาใช้ประโยชน์อะไรบ้าง นอกจากเอาน้ำตาลโตนดสดที่ว่ามาขายในชุมชนแค่นั้นเอง แต่ตอนนี้ทางกลุ่มก็ได้มีการพัฒนาทำสบู่ขึ้นมา แล้วก็สร้างรายได้ให้กับกลุ่มและก็คนในชุมชน แล้วก็ขอขอบคุณมูลนิธิ SCG ที่ให้ ทุนมาพัฒนาในการต่อยอดผลิตภัณฑ์ ทางกลุ่มนะคะจะเอาไปพัฒนาเป็นแพคเกจจิ้งเพื่อสร้างมูลค่าให้แก่กลุ่มต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางชนานันท์สังทอง มาจากบ้าน อ่างทองหมู่ที่ 1 ตำบลทุ่งหวัง อำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณทางวิทยาลัยชุมชนนะคะ ฝ่าย บริการวิชาการ ซึ่ง ทางอาจารย์เนี่ยได้เข้าไปในชุมชน แล้วก็สนับสนุนในเรื่องของการพัฒนาหมอนหลอดสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ จากที่ในชุมชนเราเนี่ย ใช้วัสดุเหลือใช้นั่นก็คือหลอดพลาสติกนะคะ ที่จากการที่เราดื่มน้ำดื่มชาเย็นกาแฟเย็นต่างๆ แล้วก็มาทำเป็นหมอนหลอด สมุนไพรเพื่อสุขภาพ ทางวิทยาลัยชุมชนนะคะ ก็ได้เข้าไป พัฒนาในเรื่องของการทำปลอกหมอนให้เพิ่มความสวยงามเพื่อเพิ่มมูลค่า รวมถึงจากที่เราใช้เศษวัสดุเป็นเศษผ้านะคะ เราก็จะมีเป็นผ้าสวยๆ เป็นปลอกหมอนที่สวยงาม แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบจากหมอนหนุนธรรมดานะคะ ก็เป็นหมอนที่รองต้นคอได้ด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณทางวิทยาลัยชุมชนสงขลา เป็นอย่างสูงค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทางมูลนิธิ SCG นะคะ ซึ่งมอบทุนให้ทางชุมชนเราจำนวน 5,000 บาทจำนวนนี้เงินจำนวนนี้เราก็จะนำไป ต่อยอดในเรื่องของการทำแบรนด์นะคะ เป็นชื่อผลิตภัณฑ์ของชุมชนเรา ซึ่งพอเรามีปลอกหมอนที่สวยงาม แพคเกจจิ้งที่สวย แล้วเราสามารถที่จะมีแบรนด์เป็นของตนเองได้ มันก็จะสามารถเพิ่มมูลค่า แล้วลูกค้าที่เห็นเนี่ยก็จะสามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ติดอยู่กับผลิตภัณฑ์เหล่านั้นนะคะ สุดท้ายนี้ดิฉันก็ขอขอบพระคุณนะคะ ทางวิทยาลัยชุมชนสงขลา แล้วก็มูลนิธิ SCG ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางทิพย์สุดาช่วยหมอมาจากกลุ่มแม่บ้านซองใต้อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา ขอขอบคุณวิทยาลัยชุมชนสงขลามูลนิธิ SCG ที่ได้มอบทุนให้แก่หมู่บ้านซองใต้ จะนำไปต่อยอดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออัสนะเดนดายัดค่ะ ต้องขอขอบคุณทางวิทยาลัยชุมชน สงขลา ที่ได้เปิดอบรมหลักสูตรการตัดเย็บ แล้วต้องขอขอบคุณมูลนิธิ SCG ที่ได้มอบทุนเพื่อนำไปซื้ออุปกรณ์ในการตัดเย็บและทำให้เกิดรายได้ต่อไป ค่ะขอบคุณค่ะ